สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพัชร เกตุแก้วนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้นะครับมารีวิวเหมือนเดิม หลังจากหายไปหลายอาทิตย์พอสมควรนะครับ ก็ สัญญาว่าจะทำวิดีโอ บ่อยๆนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้เลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคครับ ก็เข้าเรื่องกันเลย วันนี้จะมารีวิวนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นนี้ มันคือ Upspell นะครับ Upspell นะครับ หรือ Upstand นะครับ ก็คือตัวรอง CPU นะครับ ก็คือตัวเคส CPU สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากจะวาง CPU วางเคสไว้ข้างบนโต๊ะนะครับ แบบว่าเกะกะจะมาวางไว้ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี Upstand ขาย จริงๆแล้วเนี่ยในตลาดเนี่ยมีหลายแบรนด์นะครับ มีหลายแบรนด์อยู่เพิ่นว่าผมไปสะดุดตาของ IKEA นะครับ แบรนด์ IKEA นะครับ ซึ่งไป collab กับ ทาง ASUS นะครับ ASUS Strix นะครับ น่าจะใช่ด้วย ผมว่าผมไม่ใช่ใช่ น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่นะครับ ติดขัดนิดนึงนะครับ ไม่ได้ทำวิดีโอนานเนาะ ก็นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตามรูปนะครับ ตามรูปจะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่คือตอนไปซื้อนี่จะอยู่ในลังนะครับ รหัสอะไรผมจำไม่ได้ละนะครับ ตอนไปเดินหาก็อยู่ในในในโกดังที่เขาเก็บนะครับ ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นพลาสติกนี้ นี่นะครับห่อมาบางๆ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเค มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ประกอบให้ดูนะครับ เพราะว่า เผอิญว่าตอนแรกเนี่ยซื้อมาได้อันหนึ่งนะครับ มาวางเคสเนี่ยเคสข้างหลังเนี่ยครับ Thermaltake Level สิบ นะครับเลเวลสิบ ตัวรุ่นแรกนะครับ เป็นสีดำ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเต็มนะครับ คือน้ำหนักหนักมากนะครับ ซื้อต่อมามือสองหนักมากนะครับ ประมาณน่าจะยี่สิบกว่ากิโลนะครับ ก็เลยยกขึ้นบนโต๊ะไม่ไหวกลัวโต๊ะมันจะล้มกลัวโต๊ะมันจะพังมันจะไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ คิดว่าเอ๊ะน่าจะวางข้างล่างน่าจะเหมาะกว่านะครับ ก็เลยไปหาซื้อ Upstand แล้วก็ดูในพวก Lazada Shopee อะไรเงี้ยที่ขายขายกันอยู่นะครับ ก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็เลยว่าไปเจอของ IKEA นะครับ ไปเจอ IKEA แล้วก็ไปเจอมันวางอยู่กับพื้นนะครับ ก็ดูดูก็โอเค อย่างน้อยก็มันก็เป็นโลหะเป็นเหล็กนะครับ ก็อาจจะรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร ก็เลยซื้อมาอันแรกนะครับ มาลองก่อน ก่อนที่ซื้อมาอีกสองอันนะครับไม่รู้ซื้อมาทำไมหนาไม่รู้ <laughs> เอาจริงคือมันมีเหตุผลนะมีเหตุผล ก็คือกะว่าจะมาลองดูว่าจะรับน้ำหนักพวกเคสน้ำหนักยี่สิบกว่ากิโลไหวไหมนะครับ เผยว่าพอมาใช้จริงๆเนี่ยมันไหวนะครับ ไหวก็เลยไปซื้อมาอีกสองอันนะครับ อ่าก็กะมาทำรีวิวด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆตัดสินใจดูนะครับ อ่ะทีนี้ ตัวแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค แกะกันดูเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า เป็นพลาสห่อพลาสติกบางๆนะครับ ไม่ได้แน่นหนาอะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนซื้อเนี่ยมันอยู่ในลังนะครับ อยู่ในลังวางทับๆหลายอันก็เลือกเอานะครับ ก็ โดยรวมๆถือว่าใช้งานโอเคนะครับผม ใช้รับน้ำหนักตัวเคสน้ำหนักยี่สิบกว่ากิโลเนี่ย แล้วเพิ่นมีล้อด้วยอ่าที่เจ๋งคือมีล้อด้วยนะครับ ก็เลยสามารถเคลื่อนย้ายไปนู่นไปนี่ได้อะไรเงี้ยแล้วห้องห้องผมค่อนข้างเล็กนะครับก็เลยต้องใช้ตัวที่เป็น up stand มีล้อนะครับ แกะมาเป็นอย่างนี้ ครับ โอเค มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเหล็กนะครับเหล็ก เป็นเหล็ก เป็นเหล็กนี่เป็นเหล็กแน่นอนนะครับเป็นเหล็กนะครับส่วนบริเวณนี้จะไว้ใส่ล้อ หมุนหนึ่งมุม สองมุมนะครับส่วนนี้จะเป็น อ่า อ่าคล้ายๆเหมือนเหล็ก มาลองสองตัวนะครับเดี๋ยวดูมีอะไรบ้าง มีเหล็กสองตัวนี่นะครับ เหล็กสองตัว นะครับพูดติดๆขัดบ้างอย่าว่ากันแล้วกันนะเลยไม่ได้ทำวิดีโอนานละนะครับ อ่าแล้วก็ตัวของส่วนประกอบจะมีในกล่องนี้ด้วย นะครับ ดูซิมีอะไรบ้าง อ่า โอเค ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีเหล็กมาสองชิ้นนะครับอย่างที่เห็นแล้วก็มีลูกล้อมาให้นะครับ นี่เป็นลูกล้อนะครับ สี่อันนะครับสี่มุมล้อ นี่จะเป็นอย่างนี้ ล้อคุณภาพประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้กับถึงกับดีมากนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เวลาเสียขึ้นมา ก็พอหาอะไรตามพวกโฮมโปรตัวอะไรตามอ่าพวกอ่าไทยวัสดุพวกอะไรเงี้ยนะครับ ได้อยู่พอหาได้อยู่นะครับ อ่าเป็นล้อแบบล้อแบบว่าไม่ได้มีระบบล็อกนะครับ ไม่มีระบบล็อกอะไรทั้งสี่ล้อเลยไม่มีระบบล็อก งั้นวางก็ต้องดูพื้นที่ด้วยนะครับว่าเป็นระนาบหรือเปล่าไม่งั้นอาจจะไหลได้ นะครับ แล้วก็ มีเหล็กมาให้สองชิ้นอย่างที่ว่า นี่ เดี๋ยวดูก่อนนี่เหล็กสองชิ้นถามว่าเหล็กสองชิ้นมีหน้าที่อะไรตัวนี้ตัวรับน้ำหนักเลยนะครับ ก็อีกสองชิ้นจะมีหน้าที่ประกบแบบนี้ นะครับ ประกบแบบนี้ สามารถสไลด์เข้าออกได้ ด้วย อ่า แล้วก็มีน็อตมาให้สี่ตัวอย่างนี้ นะครับสี่ตัว อย่างนี้ นะครับให้ตัวขันมาด้วย นะครับใจดี ไม่ต้องซื้อเครื่องมือเพิ่มนะครับ ก็ เหล็กตัวนี้จะมีหน้าที่ล็อกอย่างนี้ นะครับ แล้วก็สไลด์ ส่วนน็อตตัวนี้หน้าที่ล็อกนะครับ ล็อกปรับระดับนะครับ ผมจะลองไขดูก่อนนะจะเข้ายากนิดนึงนะครับ ธรรมดาของใหม่ นะครับ อ่ะ ลองล็อกคร่าวๆก่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเหมือนอ่าเหมือนแป้นนะครับ แล้วก็เชื่อมเขาคงเชื่อมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเกลียวนะครับเพื่อจะให้มันเข้าไป นี่ครับเห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ พออันนี้พอเข้าไปปั๊บใช่ไหมครับ ก็ มันก็จะหลุดลักษณะแบบนี้ นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันก็จะสามารถขยายเข้าออกได้ นะครับ ขยายเข้าออกได้ อย่างนี้นะครับ ก็ จากที่ลองเนี่ย ตอนแรกก็กะซื้อมาว่าไม่น่าจะใช้กับเคสได้ ก็คงจะใช้กับเคสใหญ่ๆไม่ได้ปรากฏว่าได้นะครับ แต่ว่าเคสเลยนะครับ นี่มันเลยมันเลยมันเลยออกมาเลยอ่ะเนี่ยเคสตัวเนี้ย นะครับ Thermaltake Level สิบนะครับ เป็นเคส คนเล่นคอมพิวเตอร์ใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคนเล่นคอมพิวเตอร์นานๆแล้วเนี่ยอาจจะรู้จัก เพราะมันเป็นเคสในตำนานครับ เป็นเคสเคสเก่าแล้ว นะครับ อ่าพอประกอบมาเสร็จปั๊บเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ลูกล้อจะอยู่อย่างนี้ นะครับ นี่คือแท่น stand อย่างเงี้ยครับ ก็ดีไซน์ใช้ได้ครับรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรเพราะมันเป็นเหล็กนะครับเวลามีปัญหาคอนงอเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะครับ ผมว่าคิดว่าน่าจะมีบ้างเพราะเหล็กมันไม่ได้แข็งมาก แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบกว่ากิโลนี่ถือว่าคุ้มนะ โอเคอยู่นะครับ ในราคา ผมจำได้ถ้าไม่จำไม่ผิดก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ห้าร้อย ห้าร้อย บาทมีทอนบาทนึง นะครับ อย่างนี้ นะครับ ก็จะเหมาะกับพวกเคสบรรดา Full Tower นะครับ อ่า เอ ที เอ็กซ์ ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนไอ้เล็กๆเนี่ยบางคนก็สะดวกวางบนโต๊ะมากกว่า นะครับวางบนโต๊ะมากกว่า แต่อย่างผมเนี่ยผมผมชอบเคสใหญ่นะครับ ก็จริงๆมีทั้งเคสใหญ่เคสเล็กนะครับ ก็จะมีตัวอยู่ข้างหลังด้วยของ Cooler Master เอ้ยไม่ใช่สิ ของ Corsair นะครับ ของ Corsair รุ่นเก่าเหมือนกันนะครับเรารู้สึกว่าชอบเคสรุ่นเก่ามากกว่า เพราะว่าเคสรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมันดูเหลี่ยมๆนะครับ ดูมินิมอล อะไรเงี้ยมองมองมองก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับ อันนี้ยังความชอบส่วนตัวนะ อันนี้คือคนอื่นชอบอ่ะไม่ว่ากันนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมชอบเคสที่เป็นเคสใหญ่ๆเวลาเวลา service เวลา maintenance เนี่ยมันสะดวกการหยิบการ maintenance ถอดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าหลังๆมายังมีความรู้สึกว่าเริ่มเกะกะแล้วมันใหญ่ แต่ก็ยังชอบอยู่นะครับ ก็มันสามารถวางกับพื้นได้อ่าโอเค นี้อ่ะให้ดูรอบนี่เป็นนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับ ไอ้ล้อเนี่ยเขาจะสวมเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวครับ ไอ้ล้อเขาจะสวมเข้าไปแบบนี้ สวมเข้าไปตรงๆนี้เลย นะครับ แล้วก็กดเหล็กตัวนี้มันจะมีเหล็กนะครับมีช่องอย่างนี้ครับ กดให้เหล็กมันงอลงไปนะครับ เพื่อจะล็อกเพื่อไม่ให้ล้อเนี่ยมันถอยออก นะครับ ง่ายๆเลย ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไม่ได้มีอะไรล็อกเพื่ออะไรจะแบบว่ากันนู่นนี่นั่น อันนี้คือง่ายๆเลยกดเหล็กลงไป นะครับ ง่ายดี จากการประกอบเนี่ยประกอบประมาณไม่ถึงห้านาทีเสร็จแล้ว นะครับ นี่เป็นนี้นะครับ อ่ะจะประกอบว่าอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับโอเคงั้นมาดูมาดูเวลามารับน้ำหนักกันนะครับ แป๊บนึง เกะกะนิดนึงนะครับ เวลารื้อนี่ เวลาในกล่องนี้ระเบียบเรียบร้อยมากเวลารื้อนี่ยาวเลย อ่ะโอเค นะครับ นี่มาดูนี่ จะไม่ค่อยสุภาพเลยครับเห็นขา อ่ะโอเคนี่คือ Thermaltake Level สิบนะครับ อ่าดูซะนี่เลเวลสิบนะครับ ก็เป็นมือสองนะครับผมซื้อมาจนมือหนึ่งยอมรับแพงมากนะครับก็อยู่ประมาณน่าจะประมาณสองหมื่นนะถ้าจะไม่ผิดนะสมัยนั้น สามสี่ปีที่แล้วนะครับสองหมื่นนะครับเคสเปล่าๆนะครับ นี่เลเวลสิบน้ำหนักยี่สิบสี่กิโลยกคนเดียวไม่ไหวอะต้องใช้สองคนอะหนักไม่หนักคือคิดดูแล้วกัน นะครับนี่เลเวลสิบนะครับเห็นไหม สวยงามนะครับ จะซื้อมือสองมายังไม่ได้จับไม่ได้ต้องเลยทำความสะอาดหน่อยเดียวเองนะครับ ก็โดยรวมๆถ้ารับน้ำหนักด้วยด้วยด้วยน้ำหนักที่หนักมากๆในยี่สิบสี่โล ผมบอกเลยว่า stand นี้รับไหว นะครับ รับไหว ในกรณีเคลื่อนย้ายบ่อยๆก็ได้นะครับคือล้อเนี่ยอาจจะดู เหมือนไม่ค่อยคงทนจริงแต่เวลาน้ำหนักมันลงเนี่ยมันจะลงทั้งสี่ล้องั้นมันจะไม่มันจะไม่ลงน้ำหนักล้อเดียวนะครับ ถ้าลงน้ำหนักล้อเดียวล้อคงพังนะครับแต่ว่านี่บังเอิญลงสี่ล้อไงลงสี่ล้อก็น้ำหนักก็ถือว่ามันเฉลี่ยไปนะครับก็เลยสามารถรับน้ำหนักโอเคระดับ full tower หรือที่ยังใจจริงเลยตัวโหรานรับไหวอยู่ผมว่านะก็จะมี เกินอยู่นิดๆเนี่ยนะครับเนี่ยจะมีเกิน นะครับเพราะว่าเขาออกแบบมารับ full tower ที่เป็นเป็นทรงเหลี่ยมๆปกติไม่ได้รับออกแบบที่เป็นแบบเคสที่เป็นดีไซน์นะครับนี่มันเป็นเคสดีไซน์กับทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับมันก็เลยเกินมานิดนึงแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมลองซื้อมาตัวแรกเนี่ยใช้มาเป็นเดือนละ หลายเดือนละล้อไม่พังนะครับอาจจะมีเคลื่อนมีย้ายบ้างมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแต่โดยรวมถือว่าโอเคนะครับ เห็นไหม อ่ะโอเค ก็ โดยรวมๆถือว่าคุ้มนะครับในราคาสี่เก้าเก้านะครับ เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวตกเฟรม อ่ะ ถือว่าคุ้มมากนะครับในราคาสี่เก้าเก้าถามว่า stand ยี่ห้ออื่นสามารถรับน้ำหนักนี้ไหวไหมผมแนะนำว่าถ้าเคสน้ำหนักเยอะๆผมแนะนำให้เป็นเหล็กแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ เพราะมันแข็งแรงมากกว่ากันเยอะนะครับยังไงก็แข็งแรงมากกว่าเยอะ นะครับเพราะว่าผมว่าถ้าไปดูเป็นที่เป็นอ่าไม้ชันอ้อยผมเคยเห็นบางตัวนะ ที่เป็นไม้ชันอ้อยไม้อัดหรือเป็นพวกประเภทแบบพลาสติกเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะรับน้ำหนักไหวอะสำหรับเคสที่หนักยี่สิบกว่ากิโลนะแต่ตัวนี้รับไหวเพราะว่าเหมือนเขาออกแบบมาใช้แบบเคสกับทาง ASUS นะครับ ASUS Strix เนี่ยอ่า เคสเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมก็ผมก็มีเคสที่เป็น ASUS เหมือนกันนะครับ อยู่สองตัว นะครับ แต่ว่า ยังไม่ได้มารีวิว เดี๋ยวว่างๆจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ ไม่ใช่เคสที่หาซื้อทั่วไปได้นะครับ เป็นเคสที่เขาใช้ประกอบของเขาเองนะครับ แล้วก็มาขายเป็นคอมแบรนด์ ของ ASUS เองนะครับ แต่เผอิญมีคน เอาเคสเปล่ามาขาย ผมก็เลยซื้อไว้นะครับ ไม่ใช่เคสที่ซื้อตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับ แต่ว่าเมื่อวานจะมารีวิวให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ จบเป็นแค่นี้นะครับ สำหรับ stand up stand เนี่ย up stand เนี่ยตัวนี้ถือว่าผมว่าโอเคนะนะครับ ซื้อมาได้สามตัวก็ตกพันห้า ไม่ถึงสิมาสี่เก้าเก้าเนาะตกพันห้าเก้าสามบาทนะครับ แต่ซื้อตัวแรกมาเนี่ยมาใช้ก็ถือว่าโอเค อาจจะไม่ได้ชอบบางอย่างของมันเหมือนกันในการประกอบค่อนข้างจะแบบ มันจะไม่ค่อยข้างเป๊ะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาประกอบเนี่ยจะต้องตั้งฐานอย่างนี้นะ เพื่อขันนะครับ แล้วก็กดมันเพื่อให้มันเสมอ เพราะถ้าไม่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 ทำแบบนี้เนี่ยมันจะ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 ไปซ้ายไปขวานึกออกไหมครับมันจะยกตัวอย่างนี้มันไม่ได้เป๊ะๆนะครับ แต่ก็ถ้าเรามีทริคนิดนึงนะครับ ในการประกอบก็สามารถประกอบให้มันตรงได้นะครับ โอเคครับ ก็รีวิวนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามด้วยสำหรับช่องนี้นะครับ ช่วงนี้ผมจะพยายามจะฮึดทำได้ทุกวันหรือเปล่าไม่รู้ ก็พยายามอยากทำทุกวันเหมือนกัน แต่งานเยอะมากช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ